กินข้าว นำกันเด้อพี่น้อง
กินข้าวนำกันเด้อ
ส้มตำ ไข่เจียว เพิ่งรู้ว่าไอ้ไอแลนด์เนี่ยเขาใช้งานอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
บ้านเรา ว่าเป็น ไม่ใช่เมืองนอกนะฮะ อีสานบ้านเรา กินสูงสูง ส้มตำฝีมือมามีอร่อยมาก
คือว่า ตอนนี้ค่ะ เกิดเหตุขัดข้อง <laughs> น้ำไม่ไหลค่ะ
อืม
เราเลยต้อง ใช้อย่างนี้ก่อนเนาะ
ข้าวเหนียวติดมือ
อืม ไม่เผ็ดดีเนาะ
ดีแล้ว
อืมเพราะว่า ทุกคนเรามีเมนูเผ็ดแล้วนั่นก็คือ แกงหน่อไม้ค่ะ เราก็เลยตัดด้วยแบบ เปรี้ยวๆเนาะเปรี้ยวๆเค็มๆของส้มตำ
อืม ตำส้มไง
อืม
ตำส้มก็คือ ตำเปรี้ยว
อืม
ไม่เผ็ด
อืม ทุกคนนี่คือแบบ หน่อไม้เผ็ดๆค่ะทุกคน แซ่บมาก แซ่บไหม
เดี๋ยว ง่ายๆใช่ไหม อืม
เจียวค่ะ
ไข่เจียว
สตอตำส้มไม่เผ็ดนะคะ
อืม
ใช้พริกเขียวพริกแดงพริกแดงหมด
อืม อืมหมด กินยังไงให้คนอยากกินด้วย
ไข่เจียวค่ะ
อืม
อืม
อร่อย
ดีอ่ะ ตอนนี้น้องวิลินหลับอยู่นะคะ
อืม
หลับช่วงกลางวัน ประมาณ สองชั่วโมงค่ะ อย่างต่ำหนูจะพยายามให้หลับได้สักสองชั่วโมงเนาะ
อืม
ตื่นมาก็จะแบบ เล่นเลยค่ะคนสนุกเลยค่ะอืม
สดชื่น
แล้วเมื่อวานอะ ตอนที่มัมมี่ทำกับข้าวให้ใช่ไหมคะ น้องไปเล่นกับพ่อตรงนู้น เมื่อคืนฝันเรียก Dad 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 ทั้งคืนเลยค่ะทุกคน เรียกทั้งคืนเลยเรียกหาพ่อทั้งคืนเลยค่ะ อืม
เออฟิน
อืม
กินข้าวให้อร่อยครับทุกคน บ๊ายบาย